สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Code Geass Lost Stories นะคะเพื่อนๆ ได้เวลาลุยด่าน Challenge กันแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีด่าน Challenge ออกมาแล้วนะคะ
ここでは
ทั้งหมด
様々なクエストに挑戦できる。
2 Challenge ด้วยกัน ซึ่งด่าน 1 นี่เราพลาด
己の限界を超え、
เราเข้าไปเล่นไม่ทัน
勝利をつかめ。
ส่วนด่านที่2นะคะเพื่อนๆ นี่ Challenge ที่2 ก็คือเมื่อวานเล่นแบบว่า <laughs> อย่างรวดเร็วเลยแบบพยายามให้จบ จบด่านสุดท้ายนะ แต่ว่าเคลียร์ได้ไม่ครบ3ดาว ซึ่งน่าเสียดายที่พลาดของขวัญรางวัลแบบ quest สุดท้ายนะคะเพื่อนๆ โอเค และสัปดาห์นี้ก็คือ เวลาของ Challenge ที่ 3 นั่นเองนะคะเพื่อนๆ นี่ Challenge ที่ 3 นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เดือนกันยานะคะเพื่อนๆ ถึงวันที่ 1 เดือนตุลาคมนั่นเอง สำหรับ Challenge ที่ผ่านๆไปนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีวนขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆเล่น ไม่ใครพลาดไปไม่ต้องห่วง แต่ว่าก็จะพลาดของขวัญในรอบนั้นๆไปด้วยแค่นั้นเองนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะวนไปต่อไปจาก Challenge Quest 3 เนี่ยก็จะเป็น Challenge Quest 4 แล้วก็จะวนกลับไปที่อันที่ 1 เลยนะคะ เพื่อนๆ เป็น Challenge Stealth ซึ่งแต่ละอันเนี่ย ก็เขาก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรเงื่อนไขในการลงด่านเนี่ยที่ยากแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆสำหรับ Challenge 1 เนี่ยนี่ก็จะมีแบบว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างง่ายนิดนึง เงื่อนไขในการลงด่านนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าศัตรูเนี่ยสามารถจะหลบหลีกการโจมตีของเราได้ จนกระทั่ง เขาบล็อกนะคะ ถึงจะโจมตีได้นั่นเอง <laughs> สำหรับ Challenge ที่ 2 อันนี้ก็คือ อุ้ย ของดีนะ Challenge ที่ 2 เนี่ยเราถือว่าเราได้เล่น Challenge ที่ง่ายมาก่อนนะคะ ก็คือไอ้แต้ม point ที่เวลาเราลงอ่ะ แล้วเป็นแบบว่า cost เด้งขึ้นมาเรื่อยๆ ที่เราจะลงตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ลงไปได้นะคะ เพื่อนๆ คือแบบว่ามัน unlimit มันไม่จำกัดแต่ Challenge ที่ 3 นี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ย เอาขาขึ้นมาก่ายหน้าผากได้ไหม <laughs> เขาบอกว่า ไอ้แต้ม cost ที่เราจะใช้เอาตัวละครของเราลงไปในด่านนั้นน่ะ มันจะไม่เพิ่มขึ้น ระหว่างการต่อสู้ด้วย <laughs> โอ้ตาย <laughs> น่าเอาขามาก่ายหน้าผากจริงๆ <laughs> คือเริ่มมาก็โหดมากแล้วอ่ะนะเพื่อนๆ ดูทีมเราก่อนดีกว่า ทีมเราตอนนี้ก็แนะนำกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ตัวแท้งเราใช้แคเรนแล้วก็หุ่นลานสล็อตนะคะ ตัว heal เราใช้ยูเฟเมียนะคะกับหุ่นซัตเทอร์แลนด์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว heal เหมือนกันก็ใช้เชอรี่นะคะ เพื่อนๆกับหุ่นซัตเทอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นเพียวบัตทั้ง2ตัวเลย แล้วก็ตัวยิงไกลนะคะ เพื่อนๆเราใช้เวเลต้าคู่กับหุ่นกรอสเซตเตอร์นะคะ เพื่อนๆของคุณดาวตัน แล้วก็ ลูลูชนะคะ แล้วก็ใช้โกรเซเตอร์ของคุณดาวตันเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่เพิ่ม cost เร็วๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นซูซาคุกับเจเรมี่ซึ่งเราเอา2ตัวนี้นะคะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ คือด่านก่อนหน้านี้ challenge ที่2อ่ะแทบไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เลยซูซาคุเราเอามาเป็นตัวตีตัวแทงซะด้วยซ้ำเพราะว่ามาหาหุ่นบูไร custom ที่มีค่าบล็อกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาขวางศัตรูไม่ให้แบบว่าหลุดไปเร็วๆเท่านั้นเองนะ เราจะใช้ทีมเดิมนี้นะคะ เพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า พลังเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่า up level ตัวละครแล้วก็ up level หุ่นมาอีกนิดนึงนะคะ โอเค <laughs> สู้เขา cost ไม่เด้งจ้า ค่าพลังเบื้องต้นที่แนะนำนะคะ 14,000 ของเราเท่าไหร่อ่ะ 13,000 ไม่เป็นไร เราสู้ตาย <laughs> แล้วก็ของขวัญด่านนี้นะคะ เพื่อนๆลงครั้งแรกนี้จะได้เป็นเหรียญทองเนาะแล้วก็ถ้าผ่านได้ทั้ง 3 เงื่อนไขในการลงด่านจะได้รับ Training Enchantment Notebook นะคะเพื่อนๆ นี่คืออันนี้เลย เงื่อนไขก็คือไม่มีตัวไหนตาย <laughs> ลง 5 unit ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็จะต้องใช้ skill Pilot Skill นะคะเพื่อนๆ 3 ครั้ง ก็พร้อมลุยกันแล้ว ออกลุยกันเลย <laughs> ค่า cost ไม่เด้งนี่ปวดตับจริงๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวที่เด้ง cost ขึ้นก่อนเพื่อนๆ cost ก็จะมีพี่ส้มกับซูซาคุโอเค ดูเส้นทางการเคลื่อนที่ของศัตรูนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะมีจุดเกิดที่เดียว แล้วก็ป้อมเราก็จะมีอยู่ที่เดียวเช่นเดียวกัน โอเค เพื่อนๆขา
さやり遂げる決意が必要だな。
พร้อมจะลุยกันแล้วหรือยัง เอาตัวที่เด้งคอร์สลงก่อนเลย ส้มก่อน แล้วก็
差をつくわけにはいかん。
ซูซาคุกันไว้ตรงนี้
クルルギスザク、行きます。
แล้วเราก็จะถอนพี่ส้มออกนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาพี่ส้ม
うん。相手の出方を見る。
ลงใหม่ได้ เพราะว่าพี่ส้มเนี่ยจะเด้งครั้งเดียวที่เขาลงนะคะ เดี๋ยวพอล็อก cooldown แล้วก็ลงตัวอื่นได้ละ ตรงนี้เราจะให้ตัวแท้งลง โป๊ะมาแล้วก็ตัวซูซาคุนี่ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ไหลไปได้อีกนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ตัวยิงไกลนะคะเพื่อนๆของเรา เวเลต้านี่คอยยิงไกลสกัดฝั่งนู้นก็แล้วกัน โอ้ไม่ยังไม่ตายเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้ว <laughs> อุ้ยดูดิ <laughs> โกโบคอสมีอยู่แค่3ถ้าเราใช้ซูซาคุนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะคอสก็จะเด้งขึ้น นิดหน่อย ต้องพยายามให้เลือดลดน้อยมากที่สุด เพราะตอนนี้เราไม่สามารถเอาตัวฮิวลงได้ โป๊ะแหม skill อยากจะเก็บไว้ยิงแบบหลายๆตัวสักนิดนึง อุ้ย <laughs> ไม่เด้งสักที ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมโค้ดไม่เด้ง อยากจะเร่งเวลาแต่เดี๋ยวมันเกิดเหตุฉุกเฉินมาก็จะกดไม่ทัน เฮ้ยไว้อีกนิดเดียวเฮ้ยรอ cooldown ของเจเรมีแป๊บหนึ่งเจเรเมียสิ ออกเสียงผิดแล้วเนี่ย <laughs> พี่ส้มมาแล้วปริง พี่ส้มจ๋าลงไปเลย
わけにはいかん。
แล้วเราก็จะให้ตัวฮิวลงมาก่อนก็แล้วกัน ช่วยชีวิตเพื่อนฝูงสักนิดนึงนะคะ แล้วถอนพี่ส้มออกไป
相手の出方を見る。
โอเค มันช่างตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ ฝั่งนู้นก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะ ศัตรูของด่านนี้เนี่ยมีทั้งหมด 36 ตัวเพื่อนๆ เอ้ย ถ้าแบบได้ประมาณนี้ก็พอจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าตัวฮิวก็มีนะคะ ค่อยๆฮิวไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นออกมา3อย่างนั้นเหรอ อ่ะ ซัด skill ไปสักหนึ่งที เรียบร้อย กวาดหมดฝูงแล้วจ้า แล้วก็ค่อยๆให้ตัวฮิวนะคะ รักษาบาดแผลให้เพื่อนๆก่อน โอเค เดี๋ยวต้องรอ cooldown พี่ส้มอีกรอบนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวแคโรไลน์ถึงจะออกมาได้ ค่อยๆต่อไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด อุ้ยเลือดลดเยอะวิ ตุ้มไปทีนึงก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฮิวไม่ทันเดี๋ยวตาย
やるじゃないか。
ถ้า ulti ของปืนยาวนี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนิดนึง ต้องเย็นไว้ยิงทีแบบเยอะๆ ยิงทีเยอะๆ นั่นแหละ ค่อยๆต่อไปจ้า ต้องใจเย็นมากอะเล่นด่าน challenge อะ รีบไม่ได้กดผิดจังหวะนิดเดียวหายนะทันที ตูม อู้ critical สุดยอดไปเลยฮะ เกินครึ่งทางแล้วสินะ3ตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ ซัดไปก่อนสักทีนึงก็แล้วกัน ตรุ่ม
よくやった。
เรียบร้อย
そのまま頼む。
พี่ส้มจะลงได้อีกรอบนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาพี่ส้มลงก่อน โอเค พี่ส้มลงมา3รอบแล้ว ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ย
落ちくわけにはいかん。
แล้วก็ให้เคอโรไลน์นะคะ มาช่วย
うん。
พี่ส้มออกไป
相手の出方を見る。
<laughs> สงสาร ถูกใช้งานและเฉียดหัวทิ้ง <laughs> ลุย เอ้ย ได้อยู่ 25 ตัวแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป 3 ตัว เก็บไว้ก่อน และจังหวะนี้ล่ะ นี่ อันตีหุ่นของแคโรไลน์เรียบร้อย กำจัดไปได้อีกพืชหนึ่งนะคะ ตอนนี้เหลือ5สุดตัวสุดท้ายแล้ว จะว่าไปเนี่ย มันก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิดนะ 5 ตัวสุดท้ายบรึมไปเลยก็แล้วกัน
やってくれる。
บรึมไหมโอ้ยยังไม่หมดเหรอ <laughs> เหลือตัวสุดท้ายตรงนี้นะหากล่ะ <laughs> แหม เราก็คิดว่าออกมาหมดแล้ว
やってくれる。
อุ้ย
よくやってくれた。
เรียบร้อย ผ่านไปได้แบบสวยงามนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าใจจะตุ้มๆต่อมๆที่ค่าคอสมันไม่เด้ง กลัวจะเด้งขึ้นมาไม่ทัน กลัวจะลงตัวฮิวไม่ได้ จนมีตัวตายไปก่อน โอ้โห แค่ด่านแรก <laughs> แค่ด่านแรกก็โหดแล้วอ่ะ ได้เพชรมา 200 นะคะเพื่อนๆ ได้ของด้วยนะ คนที่ทำ damage ได้เยอะสุดก็คือเวเลต้า แล้วก็ได้เหรียญทองมา นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ
ここでは様々なクエストに挑戦できる。
โอ้โห แบบว่า
己の限界を超え、
ตอนแรกคิดว่าจะง่ายไง
勝利をつかめ。
เพราะว่า <laughs> ถ้ายังเป็นด่าน2อ่ะ ค่าพลังเขาว่า 14,000 ใช่ป่ะ แต่ว่า มันไม่ยาก เพราะว่าด่าน Challenge 2 เนี่ย ค่าคอร์สมันไม่อั้น ด่านนี้คอร์สไม่เด้ง โอ้โห เดี๋ยว tier 2 ของ Challenge 3 นี่ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้ากันดีกว่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปหาอันนี้ก่อนนะ คนที่จะสามารถทำให้คอร์สเราเด้งขึ้นมาได้เยอะขึ้นกว่านี้อ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีแค่นี้เองใช่ไหม นี่ซูซาคุนะคะ มีนิดเดียวเองใช่ไหม ไม่เยอะเท่าไหร่ เด้ง ถ้าพูดถึงเด้งเยอะสุดนะ ช่วงที่เราตอนที่เรามีตอนนี้ก็มีซูซาคุนี่แหละ แล้วก็มี พี่ส้มอยู่ไหน นี่พี่ส้มเจเนเมียนะคะ เพื่อนๆก็ เขาก็จะเด้งแบบทีเดียวใช่ป่ะ แล้วก็ต้องเอาออกแล้วค่อยมาใส่เพื่อที่จะรอ cooldown แล้วลงมาเด้งขึ้นอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าพี่ส้มเนี่ยเขาจะเด้งเยอะสุดแหละ แต่ว่าต้องรอ cooldown เพราะฉะนั้นก็ถ้าเทียบกับซูซาคุเนี่ย ซูซาคุอ่ะมันจะใช้ง่ายกว่า แต่ว่าเขาจะค่อยๆเด้งนะคะ พี่ส้มเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าลงมาตุ้มนี่ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราขอส่องอีกนิดนึงก็แล้วกัน ใครที่จะมีคอร์สเด้งได้อีกของเรา โอ้ก็เป็นตัว3ดาวแล้วนะ นี่เลยนะคะ คุณกิลเบิร์ต มีคุณกิลเบิร์ต แล้วก็ คนนี้ นากิสะนะคะ นากิสะก็จะเป็น2ดาวแล้วเดี๋ยวต้องปั้นตัวเพิ่มอีกสักนิดนึงอ่ะเพราะไม่อย่างนั้นนะคิดว่าเดี๋ยวด่านต่อๆไปจะไม่รอดแน่ๆเลยนะคะ
まだクエストが残っているようだ。
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่ติดตามรับชมนะคะ
やるならば徹底的に。
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองว่าจะไปให้ผ่านให้ได้นะตามสไตล์แบบว่าคนค่าพลังไม่เยอะตัวละครเลเวลไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะจะค่อยๆหาทางกระดึบกระดึบลุยด่าน challenge เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่แบบว่าเล่นทีมคล้ายๆกับเราเนี่ยไปให้ได้เรื่อยๆก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า